ในโต๊ะขายถุง30 บาทเองครับทุกคน30 บาทโอ้โหขายถูกๆนะครับนี่คุ้มเลยครับทุกคนนี่แกงพุงปลาแบบโอ้โหฟันแบบ งูเนี่ยครับกลัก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 เลยโต๊ะเอาตักเลยโต๊ะ30 บาทผมก็ต้องอุดหนุนโต๊ะ1ถุงนะครับโอ้โหถุงเยอะถุงใหญ่มากเลยครับทุกคนนี่ เราก็โอ้โหถ้าเกิดเราลงทุนเองไม่ได้นะ30นี่ครับทุกคน30ไม่ได้โอ้โหแค่30เองครับทุกคน ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็ตอนนี้ตรงกับวันพุธตอนเช้าๆครับช่วงนี้อากาศจะหนาวครับถนนหนทางก็เป็นหมอกครับทุกคนก็ผมเดินทางมาจากสิเกา ระยะทางก็ประมาณสัก60-70 กิโลครับจะมุ่งหน้าสู่ตลาดทุ่งยาวครับ ตลาดทุ่งยาวนะครับก็จะมีของดีนะครับอาหารสดๆมาจากทะเลอาหารที่ ถูกที่สุด จังหวัดตรังเลยนะครับทั้งอาหารกับข้าว เสื้อผ้าครับทุกคนมาคอยชมและคอยติดตามนะครับว่าจะจริงหรือไม่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมาชม ตลาดพร้อมๆกันนะครับพร้อมกับมาชม ดูวิถีชีวิตชาวบ้านวิถีชีวิตชุมชนคนทุ่งยาว อำเภอ ปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับทุกคนโอเคมาคอยชมแล้วก็ติดตามพร้อมๆกันเลยไป ก็ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเนี่ยครับตลาดทุ่งยาวครับทุกคน นี่ก็จะมีตลาดด้วยนะครับวันนี้นะครับนี่วันพุธเลยครับทุกคน เดี๋ยวมาชมดูนะครับนี่ก็จะมี สวัสดีครับเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวมาเลย ปลาเก็บนิด โอ้นี่ปลาโอ้ปลาหมึกโอ้ก็ได้ปลาหมึกนะ
ปลาหมึกอย่างเลยแต่ว่าเอามาไม่หมดแต่ว่าทำชิ้นแล้วก็มีค่ะ
โอ้หมึกดองหมึกดอง ครับทุกคนหมึกดองหมึกดอง
ทำชิ้นแล้วก็มี
จัดไปจัดไปไว้เจ้าในลาดลองยาวครับทุกคน
ใครมาก่อนได้ก่อนจ้า
แกร่องโอ้โหปูเลยครับทุกคนนี่ปูก็มีทุกคนเด้อโอ้โหสุดยอดสุดยอดอ้อย สดๆจากทะเลเลยครับทุกคน นะนี่ปลาเค็ม
แกลงใกล้เบอร์ละแกลง
อ๋อแกร่องแกร่อง
อ๋อแกลอง80ค่ะ
80ครับ
เดี๋ยวเลยไม่เด็ดอังเอาเลย
เค็มครับปลาเค็มก็สดๆเลยปลาเค็ม
เค็มหอมจ้า
ปลาเค็มหอมๆเลยครับทุกคนเด้อ
เพื่อนเด้อ
นี่นะครับมีกรอบเลยครับทุกคนนี่ปลาเค็ม
ครับ
ตลาดทุ่งยาวครับทุกคนตอนเช้าๆครับทุกคนนี่โอ้เช้าคนเยอะครับทุกคนเยอะ
เลย
นี่ วันนี้อากาศดีครับทุกคนนี่ตลาดบ้านๆครับวิถีชีวิตชาวบ้านชาวทุ่งยาวครับทุกคนนี่ เดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศในตลาดนะครับทุกคน แม่ค้ากำลังลงกันอยู่
ปูก็มีเนื้อปู
โอ้เนื้อปูก็มีนะครับเนาะ
เนื้อปู
โอ้เนื้อปู
เนื้อปูไข่ปูครับ
เนื้อปูไข่ปูครับทุกคน นี่ กับกุ้งโอ้โหกุ้ง
เต็มระบบ ช่วยจริงวันนี้ ไม่เอาคืนเดียวนะ
มาแค่นี้แล้วล่ะ
เบอร์นี้อย่างนั้นนะเบอร์นี้ไม่เป็นไรหรอก
เอาลงมา70 บาทจ้ะ
โอ้พี่มาโอ้
มันเหลวแต่นะเนาะมันเป็นน้ำมันเหลว
โอ้นี่ต้มมาแล้วนี่เนาะ
ต้มมาเหลวนี่
โอ้นี่เลยน้องนะปูนี่เนาะ
เหรียญนกทีนี้ไม่มีเนาะทีนี้ไม่มีเลยไม่มีเลย
โอ้
70 บาทค่ะ ปูมานั่นก็ไม่ได้ออก
โอ้โหจอดเลยนี่ เตาตั้ม มันแรงนี่เนาะ โอ้โห ล่าม นี่ปวดเตรียมได้เลย
อันนี้หลักไว้ไหมละกัน
โอ้ยโต เดี๋ยวเดินไปจุดโน้นนะครับนี่แม่ค้ากำลังลงครับทุกคนนี่กำลังลงของนี่เป็นร้านญี่ปุ่นนะครับทุกคน นี่เป็นร้านญี่ปุ่น พวกเสื้อผ้าญี่ปุ่นนะครับทุกคนนี่ เสื้อผ้าญี่ปุ่น เนี่ยเขามีหลายซอยครับทุกคนนี่จุดนี้จะเป็นร้านขนมจีนด้วยนะครับนี่จะมีร้านขนมจีนตอนเช้าๆครับทุกคน ก็ตรงไปนู่นก็เป็น โรงแรมคิวปิด นี่นะครับแม่ค้าก็ เริ่มทยอยกันลงของนะครับมีพวกขนมเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยยังลงกันไม่เต็มนะครับทุกคนนี่ ยังลงกันไม่เต็มเดี๋ยวสักพักแม่ค้าจะมาลงเต็มหมดเลยครับฝั่งนี้ครับทุกคน ตลาดทุ่งยาวตอนเช้าๆครับทุกคน จุดนู้นจะเป็นตลาดสดนะครับทุกคนจะเป็นตลาดสด นี่พวกอาหารเช้าพวกข้าวหมกข้าวอะไรมีพร้อมเลยครับทุกคน นี่หมกขนมนะครับแกง มันเป็นตลาดสดฝั่งนู้นนะแต่วันนี้จะเป็นวันพุธ เนี่ยครับจะมาลงของกันเต็มเลยนะครับ ปลาสดๆนะครับจากทะเลเลย นี่ปลาสดๆปลาหมึกโอ้โหปลาหมึก นี่ครับปลาหมึกสดๆปลาสดๆนะครับโอ้โหนี่ปลาใหญ่เลยครับโอ้โหปลาสาก ครับผมโอ้โหปลาร้อยไปเนาะ โอ้โหตัวเดียวกิโลนี่
ตอนนี้ประมาณ6 โล
6 โลเนาะโอ้
เอาละมา
โอ้ละมา6 โลว่านโอ้ โอ้โหใหญ่โตเลยครับทุกคนนี่ปลาสากครับทุกคน ไม่ตกไม่ตกมือไม่ตก โอ้โหปลาสดเลยครับทุกคนนี่
ทำไมว่าปลาวันนี้
ไม่
นี่ครับตลาด ทุ่งยาวครับทุกคนตลาดทุ่งยาว นี่คือพวกอาหารพวก ปลาเค็มอะไรก็มีครบเลยนะครับ ปลาเค็มปลาย่าง โอ้โหปลาย่างแบบ สดๆเลยนะครับทุกคน ปลา ลิม สลามอะลัยกุม อ๋อสบายดีนะ นี่เสื้อผ้ามุสลิมก็มีนะครับทุกคนนี่เสื้อผ้ามุสลิม ขายประจำเลยแหละนี่เพื่อนพวกเขาก็มาจากนู่นสตูลนะครับ นี่พวกเสื้อผ้าสวยๆเลยครับทุกคนใครที่ผ่านไปมาก็แวะมาได้เลยนะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เสื้อผ้า มุสลิม คนกับรองเท้า
อย่าลืมนะ 2 เอ้ยครึ่งกิโล
ครึ่งโลเหรอเลยครึ่งโลนะ
ได้ได้
หลังจากเก็บวันเราไม่รับคืนนะครับเพราะฉะนั้นการพ่อแม่ตาจ้านะครับนิ้วมันล็อกเป็นตั้งปื้ตามมาสู้ตามมาตาตั้งมาปาว่าสู้ แล้วก็ ว่านใหญ่ปลาตาเก้งนะครับว่านใหญ่ปลาตาเก้งตามพ่อแม่พี่น้องมาเล่นแล้วก็ว่านนางสร้างที่ข้ามือจ้าตามจ้านิ้วล็อกเป็นตั้งปื้ว่าต้องการแห่ว่านเป็นการ
โอ้โหนี่ครับวิถีชีวิตชาวบ้านเลยนะครับ คนนี่ครับมีของขายมากมายเลยครับมีพวกผักบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ ผักสดๆเลยครับนี่ผักสดๆมาจากบ้านๆเลยครับ นี่ครับโอ้โห น่าทานนั้นเลยนะครับ โอ้นี่แกงก็มีครับทุกคน อัสสลามุอะลัยกุม
90 แก้ว 90 กับ 60
ก็ฝั่งนู้นก็เป็นปลาสดพวกผลไม้ครับทุกคนนี่ ก็ออกนู้นไปก็จะเป็นเทศบาลนะครับ เทศบาลตอนนี้จุดนี้ก็มีปลานะครับ ปลาสดๆปลาแต่ว่าจะเป็นปลาอันนี้จะเป็นปลาบ้านนะ ปลาน้ำจืดนะครับทุกคนนี่ปลาน้ำจืด นะครับทุกคน ก็ปลาสดๆนะครับ ตลาดใหญ่นะครับทุกคนตลาดก็จะใหญ่ครับตลาดทุ่งยาว โอ้โหนู่นปลาสากปลาโอ โอ้โหนู่นปลาลูดูนู่นกับตัวใหญ่เลยครับทุกคน นู่นโอ้โห เดี๋ยวดูนะนี่ โอ้โหนี่ครับตัวใหญ่เลยครับทุกคน นี่ปลาโอโอ้โหปลาสาก สดๆเลย
แกลิ้นนั่นแหละ
มันเลี้ยงคนนั้นเขาว่ากูกับไม่จู ได้กันดี เอาตามโง่แบบหลวงแบบไม่หลวงดี
ขายแกงด้วยนะครับทุกคน ขายแกง แกงไอ้ตัวพุงปลา
จ้าแกงพุงปลา
โอ้แกงพุงปลาหอมๆเลยเนาะ
จ้า
ถุงเท่าไหร่โต
ถุง30 บาท
30 บาทโอ้โหไม่แพงครับทุกคน โอ้ถุง30 บาทเองครับทุกคนไม่แพงขายถูกๆแกงพุงปลา30
แกง
บาทเองนะ ขายถูก30 บาทด้วยถุงใหญ่เลยครับโอ้ถุงใหญ่เลยครับทุกคนนี่โอ้30 บาทแกงพุงปลาหอมฉุยเลย ครับ โต๊ะเอาไว้สักถุงทีโต๊ะสแกนได้ไหม
โอน
โอนได้นะโอเคโอเคเอาสักถุงแกงพุงปลาครับผม ขายถูกๆครับโต๊ะขายถูกๆ
ไม่มีเหรียญเหรอ
ในโต๊ะขายถุง30 บาทเองครับทุกคน30 บาทโอ้โหขายถูกๆนะครับนี่คุ้มเลยครับทุกคนนี่แกงพุงปลาแบบโอ้โหฟันแบบ งูเนี่ยครับกลัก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 เลยโต๊ะเอาตักเลยโต๊ะ30 บาทผมก็ต้องอุดหนุนโต๊ะ1ถุงนะครับโอ้โหถุงเยอะถุงใหญ่มากเลยครับทุกคนนี่ เราก็โอ้โหถ้าเกิดเราลงทุนเองไม่ได้นะ30นะครับทุกคน30ไม่ได้โอ้โหแค่30เองครับทุกคน โอเคโต๊ะขอบคุณมากนะครับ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 ผมครับ
แกงจ้า
โต๊ะใกล้ประจำเออใกล้ทุกวัน
ประจำค่ะขายทุกพุธตรงนี้
ทุกพุธเลยเนาะตรงนี้เนาะ
หน้าลาด ถ้าว่าวันธรรมดาขายหน้าลาด
โอ้ วันธรรมดาขายหน้าลาด ครับ ครับ โอ้โห นี่ครับ 30 บาทครับทุกคนเด้อ มาอุดหนุนโต๊ะได้นะครับ มาอุดหนุนโต๊ะได้นะครับ อิสลามเราแล้วนะครับ อิสลามเรานะครับ นี่ทำสะอาดน่าทานนะครับทุกคน 30 บาท 30 บาท โอ้ โอเค โต๊ะไปก่อนละครับผม ขอบคุณมากครับ นี่ครับ มามือมันเข็ดๆ นะครับทุกคน นี่ โอ้ ลงมาเลย นี่
แต่วันนี้
แล้วมา วันนี้คนนู้นไม่มา
ผมไม่
พี่เจ้า น้าไม่มานะ
นี่ก็เรียกว่าว่านนาคี พอผมบอกว่าว่านนาคี แต่พ่อแม่พี่น้องก็บอกว่าบ้านเราก็ลุย มันก้าวไปเลขอะไร ท่านพ่อแม่พี่น้องครับ ว่านนาคี
ขวดเท่าใดลูก
ไม่ถึงก้าวมาเลข
ร้อยเดียวนะ
มันไม่เหมือน
ต่อเดียว อุดหนุนสักขวดนะ อุดหนุนสักขวดต่อเดียว
อันนี้
เออ เอาไป พอดีมันนอนๆ กลางคืนเข็ด มันก็เข็ดขึ้นเอง
ที่เหมือน
ไม่ใช่ว่าเราโตอะไรหรอก มันก็เจ็บขึ้นเอง ปลายในขวามือมัน เอาดู
เครือข่ายหมอพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่น
ได้แรง ทุกคนเด้อ ได้แรง นี่ครับ
ครับพี่น้องครับ กล้ามาสู้ กล้ามาท้า มือชาเท้าชา นิ้วล็อกเป็นฟัง อันนี้ต้องให้ตา เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาเลย แต่วันนี้นะครับ พ่อค้าแม่ขายหรือเจ้าของตลาดนะครับนะ วันนี้นะครับ เข้ามาขายนะครับ พ่อค้าแม่ขายนะครับ นี่คือจุดสำคัญเลยนะครับ ก็ตั้งค่าแล้วนะครับ ได้ผลแล้ว ได้ตัวแล้วดีขึ้นมา เวลาเราไปกันนะ อาจจะได้บอกกับคนที่ต่อ กับนะ ขวดตรงนี้ครับ ไปทานะครับนะ เดือนหนึ่งเลยก็ยังไม่หมด เดือนถึง 2 เดือนก็ยังไม่หมด การทายาน้อยนะครับนะ เวลาทาแล้วนะครับ เที่ยวว่าผมเองนะครับ กดทางแขน กดทางขา กดทางข้อนะครับ
เดี๋ยว
จ้า เท้าชา นิ้วล็อก
นี่อุดหนุนแล้วหนึ่งขวด อุดหนุนหนึ่งขวดนะครับทุกคน นี่พร้อมกับนวดด้วยวันนี้ นี่พร้อมนวด อุดหนุนนะครับ
ว่าตื่นน้ำหนัก
นี่ตลาดทุ่งยาวทุกคน ตลาดทุ่งยาวตอนนี้คนก็กำลังเดินจับจ่ายใช้สอยนะครับ
เห็นมันจม คือลูกหลานของตา ไปโรงร่ำโรงเรียน พลัดตกหกล้มฟกช้ำดำเขียวนะ หรือเป็นแผล พี่น้องครับ วันนี้
นี่ครับ
ปวดแข้งปวดขา มือชาเท้าชานะครับ นิ้วมันล็อกเป็นฟังปื้อ นี่ไม่ใช่นวดนะ บังมาปาว่าสู้ต่อใจ ถ้าได้สัก
ก็ตอนนี้ก็คนก็กำลังมาในตลาดกันเยอะเลยครับทุกคน ก็วันนี้ฝนตกเมื่อคืนด้วย คนไม่ได้กรีดยางครับทุกคน นี่ครับวิถีชีวิตชาวบ้านชุมชนเลยครับทุกคน นี่มีของขายมากมายเลยครับ นี่ครับพวกเสื้อผ้า พวกกระเป๋ารองเท้านะครับทุกคน นี่พวกกระเป๋านะ พวกอาหาร พวกผลไม้ครับทุกคน นี่ผลไม้แบบสดๆ กันเลยนะครับ คนก็เริ่มทยอยกันมาเข้าไปในตลาดแล้วนะครับทุกคน ก็เวลาก็9 โมง แต่มันฝนมันตกนะครับทุกคนฝนมันลงเม็ด นะครับตลาดในตลาดก็คนเยอะมากครับเนี่ยฝนมันตกก็เนี่ยครับ เนี่ยในตลาดก็มีของขายพวกอาหารสดๆอาหารทะเลครับทุกคนอาหารทะเลนะครับหอยโข่งอะไรมีครบเลยนี่อันนี้หอยโข่งครับทุกคน หอยโข่ง ฝนมันตกถ้าฝนไม่ตกคนเยอะนะครับทุกคนนี่ในตลาด นะครับในตลาดทุ่งยาวครับทุกคนในตลาดทุ่งยาวตอนเช้าวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวพาไปทุกคนไปดูเสื้อผ้าครับเสื้อผ้า
แต่มันต้องใช้เวลาแต่ถ้าเด็กนะครับเอาไปด้วยกับ
ครับผัดไทยผัดไทย
ไม่ได้พ้นคือตายครับแต่หลังจาก7 วัน
ผัดไทยอ้อนะ เดี๋ยวหมอเก้าไหนเออ20ผัดไทยครับทุกคนนี่ผมซื้อประจำผัดไทยร้านนี้นะครับในหน้าตลาด นะครับมีพวกเสื้อผ้า นะครับเสื้อผ้ามือสองครับทุกคน10 บาท10 บาทโอ้โห เยอะมากครับทุกคนนี่
ไม่มีดำมันซักกล้ามาเกี่ยวผมเลยครับคนในปวดแขนปวดขาแล้ววันนี้นะครับจบวิญญาณที่เรากับตันจะก้ามาเลยว่า
ผมก็ได้หนึ่งห่อแล้วครับทุกคนในตลาด ไทยสดๆเลยครับทุกคนนี่ครับ ผัดไทย โอเคครับโอ้โหฝนเยอะมากครับแต่ถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนไม่ตกคนจะเยอะมากๆเลยครับตัวนี้ในตลาด ยาวโอ้โหนู่นครับฝั่งนู้นก็มีครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินดูนะนี่ครับเมื่อกี้ก็เดินแล้วตอนเช้าๆโอ้โหเสียงแบบเจ้าๆเลยครับทุกคน นี่ครับปลา
มันไม่เหมือนกับว่าหน้าตัวเมีย
โอ้โหนี่ครับปลาย่างปลาย่าง
มัน น้ำยางสีแดงนะครับ
นี่ครับ อยู่ระหว่างใกล้ๆชายแดนทางไปสตูลนะครับทุกคนนี่ครับผู้คนแบบเยอะเลยเยอะมากเยอะมากๆนี่ครับ นี่พวกแกงนะครับทุกคนนี่แกง พวกผลไม้ก็มีครับทุกคนนี่ผลไม้ พวกที่นอนที่อะไรก็มีครบเลยนะครับทุกคน นี่ครับปูอัดปูเด้งนี่นะครับ สดๆปลานิล ปลานิลปลานิลน้ำเค็มโอ้นี่ปลานิลน้ำเค็มนะ
นิลน้ำเค็มครับ
โอ้โอ้ ปลานิลน้ำเค็ม นั่นนะมันด้วยนะน้ำเค็มปลานิลน้ำเค็มนะ โอเคนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนไป
ลองเล่ได้เลยนะครับนะ พอตามเราไปนะครับ 7 วัน เมื่อเอาไปแล้วไม่ได้ผลคืนกลับได้ แต่ถ้าหลังจาก 7 วันแล้วเราไม่รับคืนนะครับ อันนี้นะครับ เอาเลยครับ ขวดแกงขวดข้าว
ครับก็อีกไม่นานนะครับ ตลาดก็จะวายประมาณตอนเที่ยงๆ ครับทุกคน ตอนเที่ยงๆ 10 โมง 11 โมงครับทุกคน เนี่ยครับ อีกไม่นานผมก็จะได้เดินทางกลับนะครับ ตลาดทุ่งยาวอยู่ระหว่างชายแดนทางไปสตูลนะครับทุกคน นี่ครับ ก็ถนนสายหลักก็อยู่จุดนู้นนะครับ ถนนสายหลักครับทุกคน ถนนสายหลักก็ไปจากตรังมาทางลัดออกทุ่งยาว แล้วก็ไปออกทุ่งหว้าสตูลนะครับทุกคน โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม แต่อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ